โอ้สวัสดีทุกคนวันนี้ วันนี้แอดอยู่ที่อยู่วัดอรุณนะวัดอรุณรู้สึกว่าจะมีพิธีเอ่อพิธีเอ่อทางวัดเขาจัดจัดให้สำหรับนักท่อง ไม่น่าจะเป็นสำหรับนักท่องเที่ยวน่าจะสำหรับคนไทยนี่แหละฮะรถไทยชาวพุทธเอ่อดูคนวันนี้นะเหมือนเดิมครับผมวัดอรุณก็ยังคนเยอะแน่นเหมือนเดิม โอ้สวยงามมากเลยทุกคน เอ วันนี้ ได้มาเจอเอ่อพิธีในการหล่อพระเอ่อหล่อรูปพระเจ้าตากสินที่วัดอรุณวันนี้โชคดีมากเลย เออนักท่องเที่ยวเข้ามาถ่ายลงถ่ายรูปกันเยอะแยะหมดเลย โอ้เครื่องบวงสรวงเครื่องบวงสรวงในการเอ่อหล่อพระเอ่อหล่อพระบรมรูปของพระเจ้าตากสิน อ๋อพิธีปลุกเสกวันนี้มีพิธีปลุกเสกองค์เอ่อพระเอ่อพระเจ้าตากสิน หรือกากเตซะ เนี่ยรูปปั้นรัชกาพระเจ้าตากสินสำหรับปลุกเสกวันนี้มีมีมีพิธีกรรมตอนบ่ายๆไหมครับผม วันที่วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้มาอัปเดตครับผมอัปเดตวัดอรุณ นักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเที่ยววัดอรุณก็เสน่ห์อย่างหนึ่งก็คือนี่แหละฮะ แต่งตัวเช่าชุดไทยแล้วก็มาถ่ายรูปกับวัดอรุณ
ขึ้นไหวไหม ขึ้นไหวไหม